นะครับ สวัสดีนะนะทุกคนครับ สวัสดีนะฮะคนนะครับ วันนี้เราก็มาที่คลองเดิมนะครับ คลองที่เรามายิงเนี่ย เราเอาบันไดมาครับ วันนี้นี่ครับ คลองเรา สวยสดงดงาม นี้จะมีปลาล่องหรือเปล่า แต่ก็พอได้ครับ แต้มแรก สวยๆครับไซส์สวยๆมาแล้ว นะครับ เปิดหัวได้ดี เปิดหัวได้ดี นี่ เขาเอายาฉีดผักบุ้งนะครับ นี่ ปลามันเลยเงียบๆยังไงไม่รู้ ลองเฝ้าดูครับ ถ้ามันไม่ค่อยมีปลาขึ้นเราค่อยเปลี่ยนหมายครับ ไปตามลุ้นกันครับ เฮ้ย ไม่เป็นดั่งใจเลยวันนี้ โอ้ยป่า นี่เจอไซส์ใหญ่ เรียบร้อย เป็นไง อือหือ มาแอบอยู่นี่เหรอ โอ้ยไซส์สวยครับ ไซส์สวย ไซส์สวยครับ นี่เลยครับ โอ้โห สวยสวยเลย มาแอบอยู่ตรงนี้ โอ้โห แอบอยู่ ตรงนี้นี่เอง อือหือ นึกว่าจะไม่เห็นไซส์สวยๆมาซะแล้ว โอ้ย เจ็บ ปักมือเฉยเลย นะครับ เราก็ได้มาสองแต้มแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ สองแต้มสวยๆ อุตส่าห์เอากระสอบมาใส่เลยนะครับ ดูดิ ปลาไม่ล่องไม่ลอยเลย สากระสอบมาใส่เลยอ่ะ ดูดิครับ เราก็นึกว่าปลาจะล่องดี กระสอบใบมาเลอะเลย เอามาใส่ เอ้ย อืม อ๋อ เริ่มมาแล้ว มันมาแล้ว สองแต้มแล้ว จัดไปครับ น่าจะได้ทอดอยู่ครับวันนี้ ขึ้นมายั่วอีกแล้วไซทอดเนี่ย โอ้ย ยั่วดีจริงๆไซทอดเนี่ย ไอ้ไซใหญ่ๆไม่มานั่นไง นั่นไงโอ้ ยิงไม่โดน โอ้ย ไซใหญ่ ตาย ไม่ได้กินปลาแล้ว โอ้ยนานๆมาที โอ้ยอด อดเลย รีบจัดครับ รีบจัด รีบไปหน่อย ไม่ได้กินเลยอด โอ้ยตัวมาเลอะเลยหางแดง อดเลยตัวนี้ โอ้ย รีบจัดรีบจัดครับรีบจัด เริ่มมีไซส์ใหญ่ให้เห็นแล้วครับ เริ่มมีไซส์ใหญ่ให้เห็นแล้วครับ แต่ถ้าฝั่งข้างนอก ไม่มีคนมาลงตะข่ายไม่มีอะไรปลามันก็จะล่องขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ถ้าไม่มีใครมากวนวันนี้น่าจะไม่มีแหไม่มีตะข่ายนะวันเสาร์ แต่พรุ่งนี้ไม่แน่นะครับวันอาทิตย์ คลองนี้ คลองนี้เป็นคลองมหาชนนะครับ ทั้งแหทั้งตะข่าย มันคลองเล็กครับมันไม่ได้คลองใหญ่คนมาหากินเยอะครับ พวกพม่าพวกอะไรเยอะ อดเลยตัวใหญ่เมื่อกี้อดอด อะไรเนี่ย โอ้ยเห็นตัวใหญ่เห็นตัวใหญ่ โอ้โหโอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับไหนล่ะ โดนไหมโดนไหม โดนไหม อ้าว ไม่เหลือครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห ว่าแล้ว โอ้โหระยะนี้ น่าจะหกเมตร น่าจะประมาณห้าเมตรหกเมตรครับนี่ไง โอ้โหมาแล้วไซส์ใหญ่เรา เนี่ย โอ้โหนี่เป็นไง เป็นไง โอ้โหไซส์ใหญ่เรา เป็นไง ในที่สุดเราก็ได้ เจอกันเป็นไงครับ สวยงาม สวยสดงดงาม ว่าแล้วยังไงมันก็ต้องมา อืม นี่ได้แล้วไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่เรา ยอด สวยสดงดงามครับ แก้วหนังสติ๊กจัดให้ เฮ้ยเจอ เจอไซส์ใหญ่แล้วครับ โอ้ยิงปลาไม่โดน โอ้โห ไซส์ใหญ่ ตาย โอ้ย โอ้ยยิงปลาไม่โดน อะไรกันเนี่ย เนาะ สองตัวเลยยิงไม่โดน อุ้ย ตายไม่ได้กินปลา อือหือ อดอีกแล้วเนาะเรา ทำไม เริ่มพลาดบ่อยแล้ว เริ่มพลาดบ่อยแล้ว ตัวสวยเลยเมื่อกี้ โอ้โห โอ้ย ตัวสวยดันยิงไม่โดน มันแอบมานะครับเมื่อกี้ มัวแต่เปิดกล้อง <laughs> อดเลย กำลังลงพอดีเลย โอ้ย มันแอบมาข้างๆครับ อือหือ ไซส์สวยเลยเมื่อกี้นี้ ไอ อดเลยอดเลย อืม อืม พอเราเตรียมพร้อมแล้วไม่มานะป่า พอเราไม่เตรียมพร้อมนี่โอ้ยแอบมาตลอด เอ้ยอะไรเนี่ย เอาพี่น้องครับ วันนี้เรา ปลาเริ่มเงียบแล้ว เราก็ส่งงานเลยแล้วกันครับนี้ฝนตกไล่นะครับ ฝนตกลงเม็ดปกแป๊กปกแป๊กปกแป๊กอยู่นะครับดูนะ ฝนตกไล่ ฝนอะไรมาตรงนี้ นี้ได้ นี้ก็ได้ สี่แต้มครับวันนี้นี่ครับ ผลงานหนังสติ๊กนะครับ หนังสติ๊กเราครับได้สี่แต้มครับวันนี้ ยิงไม่ถูก สี่ห้าตัวครับตัวก็สวยอยู่ ใหญ่อยู่นะครับตียิงไม่ถูก ครับ ผลไล่ครับวันนี้ผลงานเรา เหมือนเคยครับหนังสติ๊กลอกติดแขนครับ ลูกดอกโมเองครับ จัดไป รอชมคลิปหน้าครับว่าเราจะไปที่ไหน แต่วันนี้ หนีฝนก่อนครับ โอ้โห ดังปกเวกปกเวกปกเวกเม็ดใหญ่แล้วเม็ดใหญ่ขึ้นเม็ดใหญ่ขึ้นมันมีก้อนหนึ่งอยู่นี่ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้าครับ